สวัสดีครับวันนี้ช่องทำกินดูกลับมาพบกันกับเมนูอาหารไทยโบราณอย่างแกงเทโพนะครับ อยากได้อารมณ์แกงเทโพแบบแท้ๆดั้งเดิมเนี่ยต้องใช้เนื้อปลานะครับแต่ว่าปลาเทโพเนี่ยหายากมากๆเลยเราก็เลยลองมาใช้ปลาสวายซึ่งเป็นญาติสนิทที่สุดกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนลองทำดูตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมเนื้อปลาเลยนะครับปลาสวายเนี่ยเขาเป็นปลาที่มีกลิ่นแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้มะกรูดนะครับซึ่งก็เป็นพืชพื้นบ้านเนาะที่หากันได้ง่ายๆทั่วๆไปนะครับตามตลาดสดหรือใครปลูกไว้หลังบ้านก็ใช้ได้นะครับ ฝานเอาผิวมะกรูดออกนะครับแล้วเราก็จะใช้ เนื้อมะกรูดเนี่ยนะครับถูลงไปที่ผิวปลานะครับถูเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับถูให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ล้างน้ำนะครับล้างเอาน้ำมะกรูดเนี่ยออกให้สะอาดให้รสเปรี้ยวเขาหายไปครับ ในขณะที่ล้างก็ลองเช็คดูได้นะครับว่ายังมีลิ่มเลือดเหลืออยู่หรือเปล่านะครับถ้ายังมีเหลืออยู่เนี่ยเราก็ล้างออกให้หมดนะครับ ปลาสวายเนี่ยเขาเป็นปลาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นครีบเขาจะแข็งมากๆเลยเราก็ตัดทิ้งไปก่อนครับเพื่อความง่ายในการที่จะนำไปปรุงแล้วก็ประกอบอาหารในเมนูอื่นๆต่อไปนะครับ นี่ครับหนังของปลาสวายเนี่ยก็ค่อนข้างหนานิดนึงนะครับถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกได้นะครับแต่ว่าเอาไว้แบบนี้ก็ไม่ผิดอะไรครับ เราจะหั่นนะครับเอาก้างตรงกลางเนี่ย ออกนะครับ แล้วเอาแต่เนื้อนะครับ มีดก็เล็กนะครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับผม กระดูกตรงกลางเนี่ยเราจะไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้นะครับเพื่อเอาไว้ใช้ทำน้ำแกงนั่นเองนะครับนี่ครับ เราจะดับคาวปลาอีกรอบนะครับด้วยการนำไปขยำกับเกลือทะเลหรือเกลือแกงนะครับจะเป็นเกลือเม็ดเกลือทะเลก็ได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เกลือเสริมไอโอดีนนะครับเวลาไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ลองอ่านที่ฉลากข้างซองดูได้นะครับ ล้างน้ำอีกรอบครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็เนื้อมะกรูดที่เหลือนะครับ ก็เอาไปถูกับเขียงนะครับอันนี้ก็คือจะช่วยดับคาวปลาบนเขียงได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับที่เราจะหยิบฉวยเอาของในครัวเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาเคล้าเนื้อปลานะครับกับเกลือทะเลนะครับใส่เกลือไม่ต้องมากนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องการรสเค็มนะครับ แต่ว่าทำให้เกลือเนี่ยเขาเข้าไปในเนื้อ พอให้เนื้อปลาเนี่ยเขารัดตัวง่ายขึ้นนะครับ ก็เคล้าไปให้ทั่วเลยครับขยำเบาๆครับ ตอนเคล้าเกลือเนี่ยก็ลองสังเกตดูง่ายๆนะครับว่าถ้าเม็ดเกลือละลายหมดแล้วเนี่ยก็ใช้ได้แล้วครับ เราก็ตัดผิวมะกรูดนะครับที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อจะเอาไปตากพร้อมกับปลาของเรานะครับ ปลาเราก็พร้อมแล้วนะครับ ผิวมะกรูดก็พร้อมแล้วแดดก็พร้อมแล้วนะครับเป็นแดดหลังห้องนั่นเองนะครับแดดแรงนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาตากไม่นานครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ได้ที่แล้วนะครับใครจะตากบน ตะกร้าตากปลาแบบนี้นะครับ หรือจะตากในกระด้งหรือจะตากในตะกระจาดอะไรก็ตามแต่ที่สะดวกได้เลยนะครับผมก็จะใส่ ผิวมะกรูดลงไปด้วยนะครับ คนสมัยก่อนนะครับเขาตากปลากับผิวมะกรูดเพราะว่า ใช้ช่วยไล่แมลงวันครับผมแต่ว่าถ้าเรามี เรียกอะไรอะ ตาข่ายปิดแบบนี้ก็จริงๆแล้วไม่จำเป็นเนาะแต่ว่าก็อยากให้ได้บรรยากาศอยากได้กลิ่นเหมือนเดิมๆนะครับก็เลยใส่ลงไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่แดดเป็นใจมากๆเลยนะครับแดดดีทีเดียวนะครับก็ใช้เวลาไม่นานครับ ในระหว่างที่เรารอนะครับเราก็อาจจะเดินมาดูสักนิดนึงนะครับถ้าปลาเนื้อปลาเนี่ยนะครับเขาเริ่มรัดตัวนิดๆนะครับเราก็กลับได้เลยครับ ให้เนื้อปลาอีกฝั่งเนี่ยเขาโดนแดดแล้วก็แห้งทั่วกันนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่รอปลาแห้งนะครับฝากกด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดทุกอย่างที่มีให้กดเท่าที่จะกดได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องแกงกันก่อนนะครับแกงเทโพเนี่ยเขาเป็นแกงคั่วส้มนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องแกงก็จะใช้แค่หอมแดงกับพริกแห้งเท่านั้นเองนะครับ เราจะใช้ฐานของน้ำพริกแกงส้มนะครับเป็นฐานในการทำแกงครั้งนี้นะครับ เราก็ล้างพริกแห้งให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใช้งานนะครับวันนี้เนี่ยผมแอบเติมพริกกะเหรี่ยงแห้งลงไปด้วยนะครับเพิ่มความจี๊ดจ๊าดแล้วก็เผ็ดร้อนครับ ตัดพริกแห้งเป็นท่อนๆนะครับเวลาที่เราเอาไปตำหรือไปปั่นนะครับเขาก็จะละเอียดง่ายขึ้นนะครับและการแช่น้ำก็จะช่วยเขานิ่มลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมผักบุ้งกันนะครับผักบุ้งที่เราใช้ในแกงเทโพเนี่ยคือผักบุ้งไทยนะครับผักบุ้งไทยก็มี2ชนิดอีกเป็นผักบุ้งขาวกับผักบุ้งเขียวใช่ไหมครับพยายามเลือกดูที่เป็นผักบุ้งขาวนะครับเพราะว่าจะทำให้เนื้อเขากรอบแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราแกงนะครับล้างให้สะอาดครับ ส่วนที่เป็นใบแก่ๆหรือใบที่เหี่ยวๆเน่าๆแล้วก็เด็ดทิ้งนะครับ เวลาทำอาหารไทยหรือแกงไทยเนี่ยก็จะค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงนะครับ นี่ครับสีสวยมากเลยครับยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ วิธีการเตรียมผักบุ้งที่จะนำไปปรุงอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปผัดพริกแกง หรือว่าจะเอาไปแกง หรือจะไปทำอะไรก็ตามนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ก็ให้ดูที่ข้อผักบุ้งครับ ก็ให้ตัดระหว่างข้อแบบนี้นะครับ อย่าให้มีข้อปิดที่หัวและท้ายครับ เพราะว่าเวลาที่มีข้อปิดที่หัวและท้ายนะครับ จะทำให้น้ำแกงหรือเครื่องปรุงของเราเนี่ยเขาไม่ซึมเข้าไปในผัก นะครับ รสชาติก็จะไม่เข้าเนื้อครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ เอาข้อออกนะครับ เหลือไว้ฝั่งเดียวนะครับ ทำทีละต้นครับ ผมเนี่ยถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เวลาที่ทำอาหารนะครับ ให้ตัดผักทีละต้นนะครับ อย่าหั่นผักทั้งกำนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ได้สมาธิดีครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ อาจจะดูเยอะนิดนึง แต่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเขาจะยุบลงไปในหม้อแกง จนหมดเลยนะครับ ปลาก็พร้อมแล้วนะครับ เนื้อปลาที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ สวยงามมากเลยครับ เช็ดเขียงให้สะอาดก่อนที่จะหั่นปลานะครับ เนื้อปลาเนี่ยเวลาที่เราจะเอาไปแกงนะครับ เราจะหั่นเป็นท่อนลูกเต๋านะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการรับประทานนะครับ เราจะไม่แกงทั้งชิ้นเนาะ เวลาที่เราตักเนี่ยก็จะตักมาใส่ช้อนของตัวเองเป็นคำๆเนี่ยครับ นี่คือเพื่อความสะดวกในการรับประทานด้วยนะครับ ก็หั่นให้หมดเลยครับ ไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่าแต่หั่นหมดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ก้างปลาที่เราตากเอาไว้พร้อมกับเนื้อปลานะครับ เราก็จะเอาไปใช้ต้มน้ำแกงนะครับ ไม่มีส่วนไหนทิ้งเลยนะครับ พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแกงเทโพของเราใช้อะไรบ้างนะครับ ส่วนผสมของแกงเทโพนะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ ที่เราเตรียมแช่น้ำเอาไว้นะครับ หอมแดงครับ ปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยนะครับ กะปิครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ ปรุงรสความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ความเค็มเนี่ยเราใช้น้ำปลานะครับ ใช้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีมะขามเปียกด้วยนะครับ น้ำมะขามนะครับ แล้วก็โปรตีนหลักของเราก็คือปลาสวายแดดเดียวนั่นเองนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย สวยงามมาก วันนี้นะครับ พระเอกครับ ผักบุ้งครับผม ผักบุ้งไทยที่เราเตรียมไว้ ต่อไปนะครับ เป็นกะทินะครับ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะครับ เพื่อความสะดวกครับ เรามาเตรียมเครื่องแกงกันต่อดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยนะครับการทำเครื่องแกงแบบสูตรลัดของเราก็คือ เราจะใช้เทคนิคเหมือนตอนที่เราทำน้ำยาปลาช่อนนะครับ ก็คือการต้มพริกแห้งหอมแดงกับก้างปลานะครับลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยก่อนจะต้มนะครับ ใส่หอมแดงลงไปพร้อมกับพริกแห้งได้เลยนะครับ แล้วก็ก้างปลานะครับ ที่เราตัดเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ การต้มเครื่องแกงเนี่ยก็จะช่วยให้เครื่องแกงของเราเนี่ยนะครับ ละเอียดง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตำให้เสียเวลานะครับ ใช้เครื่องปั่นได้เลยครับ พอหอมแดงแล้วก็พริกของเรานะครับ สุกดีนะครับ เราก็ไปกรองเอาน้ำออกครับ แต่อาจจะไม่ต้องสะเด็ดทั้งหมดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็เลือกก้างปลาทิ้งไปนะครับ เราจะไม่ใช้ก้างปลาเนี่ยปั่นลงไปในพริกแกงนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปเตรียมปั่นกันครับ วันนี้นะครับผมจะใช้โถปั่นง่ายๆนะครับ ใช้เป็นเครื่องปั่นมือนะครับ หรือถ้าที่บ้านใครมีเครื่องปั่นพริกแกงก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องปั่นที่เราใช้งานทั่วไปได้เลยครับ นะครับ เราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครใช้ hand blender นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เครื่องปั่นมือแบบนี้เนี่ย ต้องให้เขามีน้ำนะครับ ก็ปั่นครับผม ง่ายครับ สะดวกด้วยนะครับ เหมาะสำหรับใครที่อยู่คอนโด อยู่ อพาร์ตเมนต์เนี่ยครับ พอจะทำอาหารง่ายๆแบบนี้ได้นะครับ ตำเครื่องแกงโดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับก็ได้แล้วนะครับ พอเครื่องแกงละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็เติมกะปิลงไปครับ ปั่นอีก นิดเดียวครับ นี่นะครับ ตอนนี้เครื่องแกงหอมมากๆเลยนะครับ กลิ่นกะปิ กลิ่นพริก กลิ่นหอมแดงเนี่ยพอเขามาอยู่ด้วยกันแล้วมันดีมากๆเลยครับ นี่ครับ เราก็จะตั้งหม้อนะครับ ใส่กะทินะครับ ลงไปให้หมดกล่องเลยนะครับ เราก็เริ่มเปิดไฟครับ เปิดไฟเบาๆก่อนนะครับ เทพริกแกงที่เราปั่นไว้เนี่ยนะครับ ลงไปในน้ำกะทิเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำกะทิเดือดนะครับ กะทิกล่องเนี่ยเขาจะมีความข้นครับ เพราะฉะนั้นจำได้ไหมครับ น้ำแกงที่เราใช้ต้มเครื่องไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เทลงไปนะครับ ล้างครก ล้างโถนะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ ที่จะเคี่ยวลงไปพร้อมกับ หัวกะทิ ที่ได้จากกะทิกล่องนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำแกง กะทิและเครื่องแกงก็พร้อมแล้วนะครับ เปิดไฟเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็โยนกะทินะครับ โยนกะทิแล้วก็คนนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยให้กะทิกับเครื่องแกงเนี่ยเขาเนียนกันเป็นเนื้อเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะครับ อาหารไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็มันมีขั้นตอนเฉพาะตัวของมันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำถูกต้องทำตามหลักของตำรับอาหารเนี่ยเราก็จะได้ รสชาติรสสัมผัสที่ดั้งเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ โยนกะทิสูงๆครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเช็ดเอาได้ครับ นะครับ พอน้ำแกงเขาเริ่มเดือดนะครับ เขาก็จะสีสวยกลิ่นหอมแบบนี้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแกงเขาข้นเกินไปเนี่ย เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้อีกนะครับ แกงเทโพเนี่ยเป็นแกงคั่วส้มนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำให้กะทิแตกมันครับ ดูแค่ให้กะทิกับเครื่องแกงเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้ครับผม พอเครื่องแกงได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสนะครับ ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลาครับผม เครื่องปรุงเนี่ยไม่ซับซ้อนเลยครับ ง่ายมากเลยอาหารไทยโบราณนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาเรามีรสเค็มอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เติมน้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกเนี่ยก็ปรุงเผื่อรสเปรี้ยวที่ออกจากมะกรูดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ผ่ามะกรูดทั้งลูกเนี่ยใส่ลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะได้รสเปรี้ยวทั้งเปรี้ยวจากมะกรูดแล้วก็เปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลครับใช้เป็นน้ำตาลที่หวานนวลๆก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ให้ได้3รสแบบนี้นะครับ ปรุงให้มีรสเค็ม หวานแล้วก็เปรี้ยวนะครับ พอดีพอดีกันนะครับ การปรุงรสก่อนที่จะใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ผักเนี่ยจะช่วยให้เราควบคุมปริมาณของรสชาตินะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับลองชิมดูครับว่าได้รสหรือยังนะครับ ก็ถ้าพอดีแล้วก็ จัดเลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ ลูกมะกรูดลงไปนะครับ ลูกมะกรูดก็หั่นครึ่งแบบนี้เลยนะครับ ใส่ทั้งผิวทั้งเนื้อนะครับ เอาเม็ดออกก่อนนะครับ ใส่มะกรูดลงไปพร้อมกับปลานะครับ วิธีการใส่เนื้อปลาแล้วก็กะเนื้อปลาให้พอดีกับน้ำแกงนะครับ ก็คือใส่กระจายกระจายลงไปทั่วๆน้ำแกงนะครับ พยายามหย่อนลงไป ให้ทั่วหม้อนะครับ ก็หย่อนลงไปนะครับ ตรงไหนที่จำได้ว่ามันยังว่างอยู่ก็หย่อนลงไปใส่ลงไปนะครับ ถ้า หย่อนเนื้อปลาลงไปแล้วเนี่ยเนื้อปลาเขาไม่จมลงไปในน้ำนี่แปลว่าน้ำแกงกับเนื้อเนี่ยพอดีแล้วนะครับ ก็หยุดใส่ครับ หลังจากใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ เราจะไม่คนเลยนะครับ เราจะรอให้น้ำแกงเขาเดือดขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำแกงเรามีกลิ่นคาวปลานะครับ พอน้ำแกงเดือดเนี่ย เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะครับ เลือกเป็นสีแดงอย่างเดียวนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ ในตอนที่แนะนำส่วนผสมเนี่ยผมลืมนะครับ ผมก็เลยต้องไปหั่นมาเพิ่ม แล้วก็ฉีกใบมะกรูดเพิ่มนะครับผม นี่นะครับใส่ลงไปได้เลยครับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็สีสันที่สวยงามครับ และสุดท้ายนะครับสำคัญมากนะครับ เราจะใส่ผักบุ้งนะครับลงไปนะครับ เทคนิคการใส่ผักบุ้งแล้วก็ต้มผักบุ้งไม่ให้ดำเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ คือพอใส่ลงไปแล้วกดให้ผักบุ้งเขาจมลงไปในน้ำเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นให้ปิดฝาครับผม ปิดฝาหม้อเอาไว้ครับ นี่ครับ นี่สุดยอดนะครับ ทุกอย่างสุกพร้อมกันหมดแล้วนะครับ ผักบุ้งก็กรอบกำลังดีนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของมะกรูดนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับ เครื่องแกงก็โอ้โห สีสวยครับ ตักเสิร์ฟนะครับ วันนี้เนี่ยผมว่าผมต้องเจริญอาหารแน่ๆเลยครับ ได้รับประทานแกงเทโพแบบสูตรดั้งเดิมเลยนะครับ นี่ครับใส่มะกรูดลงไปในชามเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมจัดเสิร์ฟกับข้าวสวยหุงร้อนๆนะครับ รับประทานกับข้าวสวยนะครับ แกงกับข้าวสวยเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะครับ เนื้อปลาที่เหลือนะครับ เราก็จะเก็บไว้รับประทานได้ครับ เป็นปลาสวายแดดเดียวครับ เอาไปทอดนะครับ ทานกับข้าวร้อนๆก็อร่อยเช่นเดียวกันนะครับ ใส่กล่องปิดฝาแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ได้นานครับ ได้เวลารับประทานนะครับ แกงเทโพหอมๆกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโอ้โห มันสวรรค์จริงๆครับ เนื้อปลาขนาดพอดีนะครับ แล้วก็ผักบุ้งกรอบๆน้ำแกงหอมๆ โอ้ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เมนูหน้าครับ สวัสดีครับ